สวัสดีค่ะ
ค่าใช้จ่ายจะได้รัก
<laughs>
ค่าใช้จ่าย
บ่แม่นต้องให้พ่อวิโรจน์ซื้อ <laughs>
ตอนนี้กองบุญก็จงศรัทธาของวัด
ให้ใคร โอ้ย
บาดเพิ่นได้เสื้อแล้วพุ่นน่ะค่ะ
โอกาส
ไม่ยุ่ยผิวยังเนียนเลยแด
โอ้ยไว้ให้สาวๆก็โชว์เรื่องแบบนี้
ให้พ่อแม่
เสื้อน่ารักน่ารักเลย
หลาย
แม่ยุ้ยผิวอย่างเนียน
ซื้อให้เมียบ่อยากซื้อที่ได้ผู้อื่นใส่แบบไปแนมเบิ่งเขา
<laughs>
เออ
น่ารักเนาะ
เราเปิดประตูบุญหลายกองบุญวันนี้
จุดนี้ก็คืออันยายบีบีแท้เด้อ เดี๋ยวเราใส่แบบนี้ล่ะ
บีบีไหนวะ
ที่เป็นแดนเซอร์นะคะ เอา
อ๋อ
มีขนมเด้แม่ยุ้ยมาแล้วบอกแม่ยุ้ยใส่ที่ละจ้ะ
ขนมครกโรงงาน
พอไปรอด
จากนั้นเราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกัน
อ่ะเดี๋ยวก่อนถามจริงเหรอไอ้เสื้อแบบนี้เขาใส่
เพื่อที่เราท่านทั้งหลาย
มันจะเข้าอยู่ในตัวยังไงอ่ะ
จะได้สั่งสม
เป็นแบบยืด
โอ้ยจะมาต่อ
ซื้อลองซื้อไป ลองซื้อไป
<laughs> ต้องซื้อไปลองค่ะ
มันจะเข้าไปอยู่ในตัวได้ยังไงเสื้อแบบนี้
อร่อยอยู่แต่ร้อน
ทางด้านนี้ครับดอกไม้ธูปเทียนทองครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่สาวน้องสาวคนสวย
โอ้แม่สภาพหนูคืออย่าง
มาได้ใส่อะ
หนูไปอาบน้ำสระผมมาค่ะ ไม่แก้มัง
ประกาศครับใครที่ต่อไฟกับหม้อวัดให้ท่านเอาออกณเวลานี้เลยครับ
คือน่ารักแท้ เออพอ
ไม่อย่างนั้นคณะกรรมการเราจะถอดด่วน ประกาศนะครับพ่อแม่พี่น้องใครที่ต่อไฟจากหม้อวัด หม้อวัดมีปัญหา แจ้งข่าวขอให้ท่านใช้ไฟเครื่องปั่นนะครับ
พอแล้วไม่กินแล้ว
วันนี้ปั่นสอดแจ้ง ไม่ต้องกลัว
นี่ไงไม่ยุ้ยมาแล้ว
ขอให้ท่าน
ไม่ยุ้ย แดงกับกระโปรงลาย
เดี๋ยว ใครที่ ไหนเจียงอะไรครับผู้ใหญ่เจียง ขอดูมาดู
กระโปรงลายอ่ะ
มีคนต้องการค้นตัว แก้ไขเรื่องไฟวัด ที่กองไฟวัดนะครับให้ท่านกดออกก่อน
จ้า
ร้านค้าที่ขาย ถามเต็ม ที่กองบริการ
ยืมยัง
อันนี้คือลายน่ารักแท้
มีหลักฐาน
แม่บี แต่ว่ามันตัวน้อยโพด
เนาะมันสิรัดโพด
ก็ไปดูทุกจุดด้วย
<chuckles> แล้วเอาผู้ล่ะสนใจ
ซอยกันด้วย
น่ารักดี เนี่ยแขนตุ๊กตา
ดูคณะกรรมการครับแผนก
ของบีเอาไปใส่ต้องยืดออกอีกก่อน
ไฟ
<chuckles>
ใช้ไม่ได้ เพราะ โดนลักไฟ ตอนนี้ใช้ไฟปั่นนะครับติดต่อ แผนกไฟปั่น แล้วติดตลอด วันนี้เราปั่นแจ้งครับสำหรับไฟปั่นเราปั่นแจ้ง
ตอนนี้ลายสวยกว่า
ครับไปช่วยดูกันด้วยครับตรงไหนที่ใช้ไฟ
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
วัด
ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย นะครับ
เอาออกด้วย
ท่านมีบัตรล่วงหน้าก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับท่านมีบัตรล่วงหน้าแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย
มาได้เลยค่ะมื้อนี้วัด หนองค้า
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
บ่ได้ โหลดได้บ่ ได้แล้วติ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับ
บ่ได้เลย
เดี๋ยวท่านจะหาที่นั่งไม่ได้
แล้วแล้วว่ะ บ่ได้ของบีบ่ได้
รู้สึกว่า พวกศาสตร์พวกเสื่อจะเยอะแล้ว
บ่ได้เบิ่งดอก <chuckles>
นะ
ถ่ายไว้ซื่อนี่ล่ะเออ
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วแจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่แล้วเข้าข้างในได้เลย นะครับ
ไปดูเส้นไหนเป็นเส้นไหน
ท่านที่ออกไปก็แจ้ง ให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ
ร้อนๆเลย
เดี๋ยวท่านจะเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวจะรู้สึกนะครับ
อ้วน
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วท่านซื้อบัตรล่วงหน้าไว้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย นะครับปั๊มแขนแล้วก็เข้างานเอาบัตรมาแจ้ง มาแสดงด้วยนะครับท่านมีบัตรท่านแสดงด้วย แต่ท่านอ้างว่าท่านซื้อบัตรแล้วแต่ไม่มีบัตรมาแสดงเจ้าหน้าที่จะไม่ให้เข้านะครับ
เป็นสิริ แจกก็แล้วแจกของก็แล้ว ก็วันนี้นั้น เป็นอีกวาระหนึ่ง
มานครสวรรค์ FC ก็ยังอบอุ่นเช่นเคยค่ะ
ที่พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย จะได้ร่วมบุญต้นทุนศรัทธากัน คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาของท่าน
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ให้เจ้าหน้าที่ปั๊มแขนแล้วก็เข้างานได้เลยนะครับหรือว่าท่านซื้อบัตรล่วงหน้าไว้ก็เอาบัตรมาแสดง แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาปั๊มแขนแล้วก็เข้ามา ใครที่จะออกไปดูให้กรรมการ ยกแขนให้กรรมการดูด้วยนะเดี๋ยวเข้ามาไม่มีตาปั๊มไว้เดี๋ยวก็ไม่ให้เข้า ออกไปเลยเวลาเข้ามาค่อยแสดงเวลาออกมาค่อยแสดงเข้ามาค่อยแสดงเนาะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วไปร่วมสนุกกับวงล้อนะครับ ใครเอามอเตอร์ไซค์มารีบกลับไปรถยนต์ เดี๋ยวของกลับไม่ไหว เดี๋ยวอีกช่วงวงล้อแสดงหรือว่าวงล้อหมุนนะครับเราก็จะจับหางบัตรกันนะครับเราจะจับหางบัตรท่านที่ซื้อบัตรล่วงหน้าก็มีโชคสองชั้นเนาะ ใครซื้อบัตรล่วงหน้านี่มีโชคสองชั้น อันดับแรกโชคชั้นแรกคือซื้อบัตรราคาถูก ถูกกว่าหน้างาน โชคชั้นที่สองหางบัตรมีลุ้นรางวัล สำหรับท่านไม่ได้ซื้อ
เอ้ย
ล่วงหน้าก็ซื้อหน้างานแต่ไม่ได้ลุ้นรางวัลนะครับ
ยิ้มแล้ว บาท 5,000บาท
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วรีบเข้าไปจับจองที่นั่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวที่นั่งจะเต็ม
มาแล้ว
ที่นั่งเต็มต้องดูไกลนะ ใครมาแล้วรีบเข้าไปจับจองที่นั่งกันก่อน
เนี่ยเกาะ
เดี๋ยวดูไกล
โอ้ <laughs> เราคนหมานเนาะ
เดี๋ยวท่านจะได้นั่งไกล ดูไกล ดูสาวน้อยที่ต้องแดงต้องดูใกล้ๆ
<laughs>
ดูดีเขาบอก
อ๋อลงทานบ่
ข้าวหมดแล้ว
มาแล้วรีบแสดงบัตรเลยนะครับท่านใดที่ซื้อบัตรล่วงหน้าไว้แสดงบัตรเอา เจ้าหน้าที่เรา ปั๊มแขน เอาบัตรแสดงด้วยนะครับท่านต้องมีบัตรแสดงด้วย รีบไปจับจอง ที่นั่งไว้ก่อนเดี๋ยวจะนั่งดูไกล ใครมารีบเข้าเลยนะครับถ้าช้าท่านนั่งดูไกลแน่นอน ใครมาช้าได้ดูไกล นะครับเพราะว่าสนามของเรามันกว้าง นะครับท่าน ออกเลยครับเวลาเข้า
สถานที่กว้างขวางค่ะ
ค่อยให้เขาดู ออกไปเลยเวลาเข้าไป ออกไปเลยครับเดี๋ยวเวลาเข้าค่อยแสดง นะครับไม่ต้องรอ พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
รีบซื้อบัตรเลย นะครับรีบซื้อบัตร เดี๋ยวท่านจะได้นั่งไปดูไกลนะครับ เพราะว่าสนามของเรามันกว้างนะครับ พี่น้องมัวลังเล มา